ปัญญานี่ทำไมไม่มี9ปัญญาทำไมมี8
มันจบที่ข้อสุดท้ายเป็นอะไรนะ
ข้อสุดท้ายก็จบด้วยการรู้ครบเลยว่าอุปทานขันธ์ห้าคืออะไรความเกิดขึ้นหรือความเสื่อมไปของอุปทานขันธ์ห้า
นั่นมีข้อที่มีอะไรเจตวิมุตติหรือเปล่าครับ
คือจบ
ปัญญาวิมุตติเจตวิมุตติ
ไม่ใช่เป็นปัญญา รู้ความจริงตามความเป็นจริงแล้วว่าอุปทานขันธ์ห้านี่มีความเกิดความเสื่อม ความเกิดขึ้นและความเสื่อมของอุปทานขันธ์ห้าไม่ว่ารูปไม่ว่ารูปไม่ว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ทั้งหมดของขันธ์ห้าเนี่ย นะเป็นการรู้ชัดว่า เกิดขึ้น หรือเสื่อมไป ของทั้งห้าเนี่ยอุปทานทั้งห้าสภาพของมนุษย์สัตว์โลก มีขันธ์ห้าเนี่ย มันก็มีแต่เกิดขึ้นก็เสื่อมไปถ้าเสื่อมไปสูงสุด ก็ศูนย์ ทีนี้เสื่อมไปสูงสุดก็ศูนย์คุณยึดศูนย์เป็นตนคุณก็ได้คนตนตนได้ตนมาเต็มๆถ้าคุณไม่ยึดศูนย์มาเลยศูนย์มันก็หายไป
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงเหลือตัวที่สุดท้ายคือ คุณจะมีหรือไม่มี
เลือกได้
เป็นตัวที่เก้า ปัญญาตัวที่เก้า เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถ้าไม่ตัดปัญญาตัวที่เก้าเพราะตัวที่เก้าคือตัวมีคุณเอง
ละไว้ใน
พระพุทธเจ้า
หรือคุณจะไม่มีตัวคุณเอง
ครับ
ท่านไม่ตัดตัวนี้ ปล่อยให้คุณเป็นตัวที่เก้า ถ้าคุณจะมีคุณก็มีของคุณเอง คุณจะไม่มีคุณก็มีของคุณเอง
ครับ
ให้อิสระ
ครับ
เนี่ย
ให้อิสระ
เป็นตัวสุดท้ายพระพุทธเจ้าท่านไม่มีแล้ว เหลือแต่คุณนั่นแหละคุณมีหรือไม่มีคุณเองไง ถ้าคุณเป็นมีตัวที่เก้าอยู่อีก คุณก็ ไม่หมดเลยคุณก็ต้องมีอะดิ คุณมีตัวที่เก้าอยู่
ตอนที่พระท่าน เอ่ยคำแรกขึ้นมาผมก็พลันคิดได้ว่าตัวที่เก้านั่นก็คือทุกข้อพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าจะเป็นปัญญาสำหรับผู้ที่เจริญอยู่แล้วเนี่ย พระท่านอ่านพระไตรปิฎกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เปิดอยู่
ในแต่ละข้อจะมีบอกไว้ใช่ไหมครับว่าเป็นไปเพื่อปัญญาของผู้ที่ยังไม่เกิดและก็ของที่ผู้ที่มีอยู่แล้ว ให้เจริญยิ่งขึ้น
อืม ใช่
นั่นแหละครับตัวที่เก้าก็คือของผู้ที่ มีอยู่แล้วและเพื่อเจริญยิ่งขึ้นนั่นแหละครับ
อืม
เป็นภาคโพธิสัตว์ใช่ไหมครับ พระเจ้าไม่สอนอรหันต์พระเจ้าไม่สอนภาคอรโพธิสัตว์
โพธิสัตว์ท่านสอนอรหันต์
ท่านสอนภาคอรหันต์กับมือเดียวจบ
ลองอ่านตัว อุปฏิโลมดิ อันที่เราเข้าใจปัญญาแปดโดย อนุโลม
ครับ
อ่านอนุโลมก่อนก็ได้
ครับ
หนึ่ง อาศัยพระศาสดาหรือเพื่อนพรหมจรรย์รูปใดรูปหนึ่งที่ตั้งอยู่ในฐานะครู แล้วก็เข้าไปตั้งความละอายความเกรงกลัวความรักความเคารพอย่างแรงกล้า อันนี้จบอันที่หนึ่ง จบอันที่หนึ่งหมายความว่ารู้ชัดแล้วอันนี้เนี่ย ยังไงยังไงเราก็ เจอแล้ว สิ่งที่สุดยอดอยู่กับอันเนี้ยเป็นตายร้ายดีก็อยู่ที่อันเนี้ย เรามอบให้ทั้งหมดเลย เต็มความละอายเต็มความเกรงกลัวเต็มความรักเต็มความเคารพ เต็มเลย มอบให้สุด ไม่มีอะไรเท่าเทียมกันแล้ว
มีสรุปว่า ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาและเพื่อความบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้วคือ
มันมีที่นี้แหละ
ข้อสรุป
เพื่อได้ปัญญา เพื่อความบริบูรณ์แห่งปัญญา ไม่มีที่อื่นไม่มีที่ไหนจบละ
ที่ได้แล้ว
เพื่อได้ปัญญาเพื่อบริบูรณ์เต็มของปัญญา ทีนี้ต่อมาเมื่ออาศัยพระศาสดาแล้วนะหรือเพื่อนพรหมจรรย์รูปใดรูปนั้นแล้ว ผู้ตั้งอยู่ในฐานะครูเนี่ย ซึ่งเป็นที่ เป็นแหล่งเป็นที่ เข้าไปตั้งความละอายเข้าไปตั้งความเกรงกลัวเข้าไปตั้งความรักของความโลภแล้วให้เข้าไปหา และไต่ถามสอบถามเสมอ ไม่ใช่ได้แล้วก็ท่านก็เจอแล้ว